แล้ว
そこで売ってんの？
ระหว่างพระภิกษุญาติโยมนะครับแยกย้ายรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีการแสดงนะครับจากกลุ่ม
今日だよ。今日だよ。
นาฏศิลป์ของคนไทยนะครับ เริ่มด้วย
でも、午後からなのよ。
รำซักอวยพรนะครับ
いちじはんから。
เกี่ยวกับการอวยพรนะครับนำโดยครูครูน้อยนะครับ นาฏศิลป์วังหน้านะครับสวงพญานาค รำธิดาหยาดฟ้า
จ้า
เซิ้งนางไห
จ้า
และสุดท้ายก็คือการแสดงสงกรานต์บ้านเรานะครับ มาอีกทีก็ประมาณ
จ้าพัดลมมา จ้า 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 จ้า
忍び、大切な人の感謝感謝して
<laughs> ว่าเป็นยังจ้า
親不孝をお詫びします。決まっていないので、自由に
あれこれからだ。
お布施をお願いできればと思います。なぜお坊さんにお布施をするのか、疑問を持っているかもしれません。部屋干しをします。お坊さんに食べ物を献上した後、自由にお店を選んで好きなだけ食べてください。
パパ入れて。しんちゃんもさーと。
でも、時々お寺の外にお皿や食べ物を売る店が出ておりますが、神ではないので間違えないでください。
こっち、次。しんちゃん、次。
将来何か仏さんで出家をしたい方、
あ、こっちも開けていい。
または自分は出家できないけれど、お寺だけお布施したい方はお寺にご献上ください。
しんちゃんは？しんちゃん。
砂の塔さん、砂の仏塔に旗を立てる。今日は
開けられない。
仏様を清めるために砂の仏塔に旗を立てます。旗を買ってお布施したい方はどうぞ。金額は自由となっております。そのお金はお寺の電気代ですとか水道代、ガス代、修理代などにも使います。お布施の時、幸運になるよう、人生に繁栄がもたされ、もたされるように祈ってください。水かけ、ソンクランは仏教の伝統として清めた水をそっとかけます。その後午後になるとお坊さんや年長者の恩に感謝をするためにそっと水をかけて幸運を願います。水かけ儀式、なるべく。
เปิดบ่ได้
สวัสดีปีใหม่จ้า เอฟ ซี ทุกๆท่าน มีเสียงถามมาหลังไมค์จ้าว่าพาลูกไปเฮ็ดบุญในวันสงกรานต์วันปีใหม่แหน่อยู่บ่จ้าว่าซั้นก็เลย อุ้ยไปทุกปีจ้าพาลูกไปดู๋อยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้เอาลงสื่อเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยเอามาลงให้ เอฟ ซี กับทุกๆท่านเบิ่งค่ะว่าค่ะว่าวัดไทยอยู่ในญี่ปุ่นนั้นเพิ่นสงบเงียบ แล้วก็คนมาเฮ็ดบุญหลายหลายจ้าบ่มีคนเสียงดังอิหยังเลยจ้า เขาเจ้ามาก็รู้สึกว่าคนไทยอยู่นี่เขาเจ้าสิซึมซาบไอ้วัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นเข้าไปจ้ะ มาเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็แบบมาเข้าแถวเป็นระเบียบคือคือญี่ปุ่นจ้ะ คนไทยอยู่ที่ญี่ปุ่นจ้ะ เหมือนกับมันก็ซึมซาบเข้าไปเนาะกฎระเบียบของที่นี่ คนญี่ปุ่นก็หลายเดะจ้ะ มาแบบว่ามาแบบบ่ต้องเร่งรีบหยังจ้ะ มันก็เป็นแบบมาเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญพร้อมมากรวดน้ำ มาสรงน้ำพระก่อทรายจ้ะมื้อนี้เนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ไอ้ดูแลแล้วก็สนับสนุนช่องแม่นกนะคะเนาะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ มาเอาบุญนำกันจ้ะ มาเอาบุญนำกัน ขอให้ทุกท่านสวัสดีปีใหม่มีความสุขตลอดปีนี้และปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความทุกข์อันใดก็ขอให้หายไปจากในปีนี้ มีความสุขก็ขอให้สุขสุขขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ มาเอาบุญนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องแม่นกมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ